น้องก็ดีใจเนาะพี่น้อง
ตั้งสติ
อย่าไห้บักหล่า
นั่น อ่ะโอ๊ยพากันหายไปเลย
แม่ก็คิดฮอดคือกัน
ดีใจ ดีใจแฮง บ่คิดว่าสิได้พ้ออาเอ้ยบ่จักบ่อนติดต่อหาบ่จักแนวเฮ็ด
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่สุคนนำบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube บ่าวเอ็น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวเอ็น Studio เนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวเอ็นก็ได้เดินทางเข้ามาที่บ้านด่านเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนั้นบ่าวเอ็นก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วแบบว่าเดินทางเข้ามาประกาศตามหาแม่ให้น้องคนหนึ่งนี่แหละเนาะ ซึ่งแม่นว่าเพิ่นก็บ่ได้เห็นหน้าแม่เป็นเวลาสิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะ คันน้องคนนี้แหละเนาะ แต่หลังจากที่นี่เพิ่นอยากเห็นหน้าแม่หั้นแหละเว้าอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ ซึ่งเรื่องราวก็แต่ก่อนน่ะแม่เพิ่นหาได้มาอยู่ อยู่บ้านเนาะอยู่บ้านของน้องเพิ่นมีลูกสองคนเนาะแต่ก่อน แต่หลังจากที่นี่เพิ่นก็ กลับเมือแล้วเพิ่นก็เอาแต่ลูกสาวเมือส่วนลูกชายนี่ก็ บ่ฮู้ว่าจั่งใดเพิ่นก็บ่ได้เอาเมือเนาะ ซึ่งเราประกาศออกไปก็ได้เห็นแม่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มื้อนี้ก็สิได้มาส่งข่าวดีให้น้องนี่แหละเนาะ น้องเป้นี่เนาะพี่น้องเนาะสบายดีเนาะ
สบายดี
อืมคือมื้อนี้น้องบ่ได้ไปใช่บ่
บ่ บ่ได้ไปไสอยู่เรือน
คือแต่ก่อนนี่ไปหาตัดอ้อยเนาะ
บ่ บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดยเฮ็ดงานอยู่บ้าน
มีแต่ทางเอื้อยบ่ไป
โดยมีแต่เอื้อยต้อยไป
อืม มีแต่เอื้อยต้อยไปเนาะ
เอ้า โดยเฮ็ดงานทางบ้าน
น้องเฮ็ดงานหยังฮะ
ก่อสร้างไปเฮ็ดนำพ่อนำลุง
อืมคือน้องนี่ก่อสร้างก็เป็น
โดย
โดยโดยเนาะ แล้วรู้บ่ว่าอ้ายมาหยังมื้อนี้
บ่
คือมื้อนี้อ้ายมีข่าวดีสิมาบอกเนาะ แปลว่าน้องสิตามหาแม่เนาะ
โดย
สิบสี่ปีบ่หรือบ่ หรือว่าจั่งใด
ประมาณสิบสี่ปี
สิบสี่เนาะสี่หรือสิบห้านี่เนาะ แต่ตอนแม่จากไปหาน้องอะยังจำความบ่ได้เด้เนาะ
จำความได้แหน่น้อยหนึ่ง
ก็ยังจื่อหน้าแม่อยู่บ่ถ้าสมมุติว่าเห็นเพิ่น
บ่ บ่จื่อแล้ว
บ่จื่อ
โดย
แล้วมื้อนี้พร้อมแล้วบ่สิคุยกับเพิ่น
พร้อม
เออเนาะก็ท่านบอกแอนก็อยากให้น้องเพิ่นคุยกับแม่เลยเนาะว่าความรู้สึกของน้องเพิ่นเห็นแม่อีกครั้งหนึ่ง วันที่น้องรอคอยมาหั้นแหละเนาะบ่ได้เห็นหน้าแม่ก็สิบสี่ปี มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะที่เพิ่นสิได้เห็นหน้า แม่เพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ท่านใครเพิ่นร่มกันเลยนะพี่น้องตอนนี้น้องแม่น้องโทรมาแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดีเอ้ย ฮัลโหล
จ้า
โดยเจ้าสิพร้อมร่วมกับลูกเจ้าแล้วบ่
พร้อมแล้ว
โดยอ่ะบักละ อืม
อยู่ไสเด้อนี่
อยู่จันทน์
จะอยู่ไสอ่ะ
เอ่อ อยู่ สมุทรปราการ
อืม เฮ็ดได้ได้สิติดต่อได้ฝากไว้เด้อเด้อ
ข้าวนำแม่นแม่น้องว่าบ่ออกเนาะ
ดีใจเนาะพี่น้อง
ตั้งสติ
อย่าให้บักละ
งาน อ่ะโอ๊ยพากันหายไปเลย
แม่ก็คิดฮอดคือกัน
ดีใจ ดีใจแฮง บ่คิดว่าสิได้พ้ออาเอ้ยบ่จักบ่อนติดต่อหาบ่จักแนวเฮ็ดเลยทางก็เลยอาศัยทางบ่าวลาวอันสตูดิโอเพิ่นเนาะติดต่อให้ ย้านว่าเออบ่มีความว่างสิพ้อกันนั่นแหละก็เลยว่าตัดสินใจให้เพิ่นติดต่อให้ ก็เลยได้เป็นจังบุญเพิ่นมาสัมภาษณ์เอาเมื่อวานนี้
search หาใน Facebook อยู่แต่ว่ามันบ่มี search หาฮอดเอาเตี้ยอาขวัญก็บ่มี
บ่เราบ่ได้ใช้เฟซอันอาเตียอาอาควันมีแต่ใบเฟิร์น
บ่คิดว่า บ่
อืม
คิดว่า
เฮาก็มาใช้
บ่มีวาสนาสิได้พ้อกันแล้ววะ
อืม เฮาก็บ่ได้ใช้ชื่อเฮานะใช้ชื่อผัวเฮาเด้อนนท์พุทธคันพุทธคันเพิ่นนามสกุลเฮานนท์บัดชื่อเพิ่นเด้ เอามาใส่อันเฟซอันชื่อชื่อผัว
อืม
ชื่อเฮามันบ่ให้ใช้
อืม อืม search หาฮอดชื่อพ่อเขานะ
อืม
แต่ว่ามันบ่พ้อไผจักคน
จะใช้เด้ แล้วก็ใช้ ใช้ก็ใช้เอคือเก่าแล้วก็ใช้คือกัน
หรือว่าจำหน้าเขาบ่ได้บ่จักแหละ แต่ว่า search หาแล้วบ่เห็น ดีใจบ่บักหลาได้พ้อแม่แม่ก็ ดีใจเด้อ
อืม ดีใจ
แม่ขอโทษเด้อแม่คิดน้อยไปหน่อย แม่คิดแค่ตื้นๆแม่คิด ยาวๆคิดถึงอนาคตกว่านี้มันก็ น่าสิได้อยู่นำกัน
เราเป็นหยังได้พอกันเลย ได้พอกันเลยบ่เป็นหยัง จะสร้างครอบครัวใหม่แล้ว
แม่น
มีลูกจักคนเลย
สอง
อืม แล้วก็สองคือกัน เว้านะแม่นะแม่แต่พักกูแต่
อยากมาหาแม่บ่
ยังสิเว้า
หายลายกูให้อืม
เพิ่นยังตื้นตันใจอยู่
หน่อยสิบสี่ปีนะสิบสี่ใช่ไหม
ยังมาหาแม่บ่
อยากไปเนี่ย
เดี๋ยวว่างๆแม่จะขับรถไปเฮือนเอาเตี่ยเดี๋ยวเราจะไปพอกันอยู่หั่น
เออ
เดี๋ยวที่นัดหมายอีกดอก เคยมาบ่เฮือนเอาเตี่ยนะ
โอ้ยเมื่อยไปเดี๋ยว
เคย
ไปคอยหาแต่แม่บ่เห็นจักเทื่อ ไปเสิร์ชหาให้อาให้อาเตี้ยโคนให้ก็ยังบ่เห็นเฮาเคยอั่นมีหมู่มันศรีสะเกษเด้ลูกน้องศรีสะเกษนี่ น้องน่ะเขาให้เขาเจ้าเสิร์ชเข้าไปหาเจ้าอะเขาว่าเจ้าบ่ได้อยู่บ้านเขาเจ้าว่า
แล้วก็
เจ้าสิมาแต่ช่วงห่อเขาก็เจ้าว่าเอื้อยเขาเจ้ามาช่วงช่วงห่อเขาเลยเฮาบ่เห็น
ก็คืออ่านเอ๊ะ สื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะสื่อ อีหลีนี่แหละแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ห่วยจักซื้ออีหลีอีดินกระทั่งนี้ภาษาอังกฤษก็ มันแล่นตามก็ยังคอหักพู้นแหล้วของบ่เป็นเนาะ คันลูกเฮาแล้วมันสิเป็นลูกป่องนะ เฮาบ่เป็น
อืม ใช่แบบ
ว่ากระซ้ำกันแล้วก็ปี สิลืนกันหยัง มันอยู่คู่กันเนาะ
คือบ่เอาล่ะ
บ่จักแนวสิเว้า
จังหวะ ดีใจแฮง บ่ได้คิดว่าสิเห็นไวได้อาของเพิ่นมาสัมภาษณ์เอาเมื่อวานนี้ แต่ว่าเพิ่นก็โทรมาเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าบ่าวลาวเพิ่นโทรมาเอื้อยสิไปสัมภาษณ์ตื่มเด้อ
เออ
บัดนี้เพราะว่ามาแล้วเพราะว่าดีใจเด้ได้เห็นเลย
ก็คิดฮอดเลยอยากเห็นตลอด
ภาวนา ภาวนาให้เห็นไวๆก็ว่าเห็นดี
แม่ก็คิดฮอดคือกัน แม่ก็บ่คิดดอกว่ามันสิมีมื้อนี้นะ
บ่คิดคือกันเลยว่าสิมีมื้อนี้คือกัน
แต่ว่าอยากเห็นหมาแม่เฮาได้อยากไปอยู่นำแม่เฮา บ่มีทางเด็ดบ่มีทางติดต่อได้ ที่เบอร์ติดต่อกันตอนนั้นปะเทียทั้งโทรศัพท์เลยเสียทั้งโทรศัพท์เลยติดต่อไปบ่ไปบ่มาเลย
ไปตั้งแต่เมื่อคืนหมู่เขาก็พากันดีใจนำ
ดีใจเลยห่างกันแต่ละปีบัดอยู่ร่วมกันกันแต่ละปีก็เลยขึ้นฮอดแล้ว เว้าดะแม่ให้แต่กูเว้าโอ้
บ่จักแนวสิเว้าคือกัน
ยดีใจแฮง
อืม
แต่มีแต่ว่าเออเฮาอยากเห็นแม่เฮาได้เอื้อยก่อนตายอยากเห็นแม่เฮาจะเตือ มึงสิตายไวแท้เฮาว่ะ เฮาจนว่านั่นนี่แหละขอน้ำน้องคือสิตายไวแท้ ก่อนตายอยากเห็นแม่เฮาจักเทื่อเด้เพิ่นว่าโอ้ยมึงคือสิตายไวแท้ ป่วยแล้วว่าในนี้แหละ
เปล่า
อืม
เห็นเปล่าดอกแค่อยากเห็นซื่อ
อยากเห็นเพิ่นว่าอยากกอดแม่ จักเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าก่อนเฮาตายเพิ่นว่าก่อนตายเพิ่นน่ะบ่แม่นก่อนเฮาตายดอกผู้เอื้อยแล้วว่า คือสิตายไวแท้เฮาว่านี่ ก่อนตายเพิ่นน่ะจักไผสิตายก่อนไปแล้วว่า ว่าสินำพ่อว่าบ่เห็นโสนปานนี้ก็เลย ติดตามเพจทั้งบ่าวอันลาสตูดิโอคนนั้นตามมาก็ ผู้ใดเห็นพ่อเห็นแม่นำกระเจ้านะฮะน่ะดีใจนำกระเจ้านะหายฮะน่ะโอ้กูคือบ่พ่ออาคนนั้นนี่เด้
พี่ก็แปลกใจเอิ้นอาก็แปลกใจอยู่เมื่อคืนนี่คือว่าผู้ใดวะ
อืม
โทรมาหลายสายแท้ก็เลยว่าดีนะบ่เขาเฮ็ดงานก่อนฉะนั้นก็บ่ได้คุยกัน
อืม
เพราะว่าเขาก็ให้พกโทรศัพท์
เออ ผู้ชายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ลูก
ผู้ชายทั้งเบิด
โอ้ ผู้ใดพร้อมกับอีน้ำกับผู้ชายบ่ อืม
ๆแล้วเอื้อยไปไส
ของจื่อจื่อได้แต่ว่าเพิ่นเจ้าได้เอ็นสร้างครอบครัวใหม่แต่ว่าได้ก็ได้รายละเอียดกับอีน้ำเด้ อีน้ำก็สิบสามอืม
เอื้อยเอื้อยอยู่บ้าน อันนั้นเขาก็มีครอบครัวแล้วเขาก็บ่ค่อยได้ติดต่อหาแม่ดอก
อืม
มีครอบครัวแล้ว
เมื่อหนากระโทษเป็นขวดใส่กันเด้อกับแป๊กนะจื่อได้อยู่บ่
เออ มันก็ถามหาอยู่
อืม ถามหั่นแหละเนาะ
อืม แต่เขาก็บ่รู้ว่าเขาสิติดต่อจังไดเนาะ
ใช้ง่ายใบน่ะ
เด้ แหน่ป้าแซมก็อยากเห็น
โอ้ยคืองามกว่าเก่าเธอ ได้จักคนเลย เฮ้ย
อันยังก็
ได้จักคนแล้วลูกมัน
สอง
โอ้คือเอาลายเถอะ
อ้าพี่เด้ รูปยังยังเก็บไปอยู่ได้
เสือ เนยหูบโตยังงามอยู่เลยเฮ้ย
ดีใจอยู่โทษ
ไม่ใช่เด้อ
เด้
โอ้ยเฮ็ดบักงามกว่าเก่าเด้อเนาะป้าพระเจ้าบ่คือผีบ่อยากนี่
เสียเถื่อก่อน
ได้ลูกจักคนเลย
ไปสอง
จื้อจะบ่ลูกน่ะ
บ่
ตาเดียวกับแม่เลยได้ลำคือบ่ได้
แล้วจะบ่จื้อคือกันกันเนาะ โอ้ยบัดนี้ก็จื้อโทรหากันแน่
ดีใจอยู่ที่ว่าได้พ้อกันนะ
อืม
อืม พอดีคือเลยเนาะ คือพูดแล้วขาวเลย
อืม ขาวเด้อ
อืม
อ้าวได้ลูกผู้หญิงบ่บัดนี้น่ะ
เอาอีเป็ด
อ๋ออีห่ามึงอีแป๊กเลยจนใหญ่ว่าผัวว่าอีแป๊กน่ะ
ใหญ่ได้ผัวได้ลูกสองแล้ว
โอ้
พูดสำคัญกับแม่แล้ว
ของแต่ละปีจะบักเป้ก็จนใหญ่เนาะ
แข่งพ่อมันได้ได้ไหมพอมาใหม่ก็ได้ซ้อมมันเอาผัวก็ได้ลูก
เออ พูด
สมุทรปราการ
อืม แล้วเอื้อย
เงยขึ้นมาแน่
อยู่ไสอยู่บ้าน
เงยขึ้นมาแน่ลงโทรศัพท์เออให้เพิ่นเห็นหน้าแน่
อยู่บ้าน มีโทรศัพท์ใส่อยู่บ่
มี
ผากมาให้มันแน่น่ะมันก็เก่าหนึง
เงยขึ้นหน้าแน่เป๊ะ เงยขึ้นอีก อืมถือขึ้นมาโทรศัพท์เอ้ยเยอะ กล้องทางนี้บ่เห็นหน้า
มีมีใช้มีทางติดต่ออยู่บ่มี Facebook อยู่บ่
นี่
ดี
บ่าวเพิ่นจะเอาให้
ตอนแรกมันก็หาย
ลงกันชุดแล้วบ่าวเพิ่นจะ
บ่จักแหล้วสิเว้าสิเว้าแนวใด
พอได้ไหมล่ะ
ก็ดีใจเนาะตื่นตันเนาะ
อืม
เห็นกัน
โอ้บ่เห็นจักเทื่อเนาะจนเป็นบ่าวเลย
คนเคยเถอะมันนี่
สิบกว่าปีบ่ได้
เออ
คนเคยว่าทางไหน
เห็น
เอาหมูชุดได้บ่
บ่คิดว่าสิบุญบันมีบุญวาสนาได้พ้อกันพุ่นแหล้ว
บอกมันมีคลิปหลายเดี๋ยวนี้ได้เห็น
คิดได้คิดตลอดนั่นแหละ แล้วสิมี
เน้นบอกเขาตามหาลูกหาเต้าสาวสามสิบปียังเห็นกัน มันหักสุกมา
แต่ว่าเออแต่ว่าเฮาก็ยังมีบุญอยู่ยังได้พ้อกัน
อืม ของ
อืมต้องมีจังมื้อแหละเดี๋ยวแม่ไปกอด
อืม
อืม มายามแน่แหละ
ไปอยู่
จักมื้อใดแหละบ่จักคือนำคือกัน คิดมาตลอดแหละว่าอยากเห็นหน้าตลอด
บ่โดนดอกไว้ไว้นี่ล่ะ
ก็คิดฮอดแหล้วบ่จักแนวสิเว้าคือกัน
เดี๋ยวสิชวนเอื้อยไปนำดอก
ไม่บ่จักแนวสิเว้าคือกัน
แม่ก็คิดฮอดบักหลาคือกันแหละ
อย่าเปิดนะ อย่าเปิดกวนเพิ่นเด้อ
แม่ก็เห็นฝันเห็นพ่อเขาประจำคือกัน
แล้วสิตามหาแนวใดบ่จักทางตามหาแล้วเลยบ่ได้ตาม จนเอื้อยมาตามให้
แม่ก็บ่แม่นว่าบ่พยายามดอกแม่ก็พยายามเสิร์ชหาคือกัน คือพ่อโตคืออาวโตน่ะ คืออาขวัญแต่ว่ามันบ่บอก
โอ้ว่าบ่ได้ใส่เฟซ
เอาขวัญกับ
ใส่แต่ใบเฟิร์น
เอาขวัญกับอาเตี้ยเพิ่นบ่ได้ใช้เฟซใช้แต่ลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นมีแต่ใช้เบอร์โทร
แม่ก็บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดบ่ฮู้ว่าสิติดสิติดต่อจั่งใดสิไปหาก็จักสิไปจั่งใดมาจั่งใดถ้าบ่อยากไปบ่ก็อยากไปหั้นแหล้ว
จื่อทางมาบ่ได้แล้วติ
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิเป็นช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะบ่าวแอนก็สิมาถามความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะหลังจากที่ได้ลมกับแม่ความรู้สึกเป็นจั่งใดเนาะสิบกว่าปีที่บ่ได้ลมมานี่เป็นจั่งใดน้องหล่าหลังจากที่ได้ลมกับแม่มานี่
ดีใจ คิดฮอดแรง
ดีใจ
โดย
ความรู้สึกจั่งใดเห็นหน้าแม่ครั้งแรก
ตื้นตันเว้าหยังบ่ออก
ตื้นตันที่เว้าหยังบ่ออกเนาะ
โดย อยากบอกเพิ่นหลายหลายอย่างแต่บ่ แต่เว้าบ่ออก
บ่ได้
มันมันตำใจเนาะหมายว่า
โดย
มาเอาง่ายๆก็มันอัดอั้นเนาะพี่น้องเนาะสิบกว่าปีที่บ่ได้เห็นกันป๊าดโตก็ถือว่ามีบุญเนาะที่ได้เห็นกัน
บุญแล้วค่ะก็เลยนะ
ที่แรกๆนี่ถ้าบ่าวแอนมาก็ยังบ่ค่อยเชื่อปานใดว่าสิเห็นแม่ตัวจริงเนาะ
โดย บ่คิดบ่ฝันเลยสิมีคือหมู่
วันนี้พอเห็นตัวจริงว้าก็น้องเพิ่นก็จนเว้าบ่ออกเนาะบ่าวแอนอยู่ทางข้างก็ก็จนบ่จักแนวเว้าอะเนาะแบบว่าทางแม่เพิ่นก็ก็คิดฮอดลูกเนาะเพิ่นก็พยายามติดต่อหาแต่ว่าชื่อเฟซนี่ถ้าคนมันบ่ขึ้นนะพี่น้องเอ้ยถ้าเราบ่รู้แบบว่าเรายะว่างบ่ถึกมันก็บ่ขึ้นเนาะมื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็ได้คุยกันแล้วเนาะมื้อนั้นมื้อวานนี้เนาะมื้อซืนนี้บ่าวแอนมาประกาศให้เนาะแต่ก็ได้เห็นนี่ก็มีทั้งอ้ายฝั่งไทยหั้นแหละแบบว่าค้นหาให้ทีมงานเราเนาะถ้าว่าถ้าว่าบ่มีอ้ายเพิ่นนี่การทำงานของพวกเราก็คือสิลำบากเนาะจั่งใดก็ขอขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะถ้าว่าบ่มีเพิ่นการงานหรือว่าภารกิจของเราก็คือสิบ่สำเร็จเนาะแต่ละคลิปเนาะจั่งใดก็อยากให้น้องขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณทางอ้ายเพิ่นทางฝั่งไทยเนาะน้องเพิ่นก็ขอบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะมีตั้งแต่ว่าบ่าวแอนจั่งใดก็ขอขอบคุณอ้ายเพิ่นแหละเนาะว่านี่ก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปแหละบ่าวแอนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนเนาะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าที่สำคัญถ้าว่าอยากสนับสนุนรายการแบบนี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้บ่าวแอนเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนทางด้านคลิปเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็จะขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคลิปหน้าคลิปหน้าจะพอกันสบายดีและสวัสดี